มาสองตู้แล้วแต่ก็มากิน เขากินหยังสื่อสัตว์ป่ากิน
ทางไปซ่องตาอูจ้ากำลังเดินทางไปซ่องตาอู ซ่องตาอู อำเภอบุณฑริกเนาะจ้ะ จังหวัดอุบล บ่มีรถสวนออกมาเลยแบบนี้ถ่ายมานี่ดิสวนออกมาแล้ว อืมทางกับแบบโค้ง
ของได้สินะ
อืม ทางโค้งเยอะมาก แต่ว่ากระทางดีอยู่ด้วยจ้ะเป็นทางลาดยางอย่างดีอยู่แต่ว่ามันก็โค้งหลายทางน้อยอยู่ ไปง่ายไปง่ายมาง่าย เขาตรวจให้อยู่บ่นี่
อืม เอาแต่บัตรคือ
บ่ บัตรก็บ่เอาบ่
ว่าว่าไปเลย
ไปเลยเขาว่าบ่
ไปเลย
อืมไป เพราะว่ามันค่ำแล้วมั้ง
ทำว่า
อืมเขาเลยบ่ตรวจ ออกมา โอ้ยสันคอนสันคอน ทายพอท่านรถเขาออกมาหลายๆ ฮอดแล้วจ้าหมองจอดรถ ฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้รถแบบหลายด้วยนี่ ขนาดมานี่ ขนาดมาค่ำนี่มื้อนี้ พุ่นน่ะ นานมาค่ำคนยังบ่ทันขึ้นเมื่อเบิดอยู่ รถจอดหลายแฮง สองตาอูโอ้ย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 
รถกูเจ้าตัวนี้ได้ไปน่ะ
เอ้ย
เตะเบียร์ปองเหล่าใส่พอดีเลยเย็น
เออถือไปนะ
ๆสิบบาทครับ
นั่งเนาะ สี่คน มาหอดแล้วจ้าสองตาอู ใส่นั่งอยู่ใส่ ไปนะเขาคนน่ะ มีหมอลำนะ มาฮอดเราก็ต้องขึ้นรถซาเล้งไปเด้อจ้ะ ประมาณจักโลนี่ เขาจ่ายเงินแล้วบ่ ไป
สองคันจ้า ขึ้นคันละสองจ้ะ
ไปอีกจักกิโลจ้ะอ้าย
บ่ถึงกิโลหรอกครับ ประมาณแปดร้อยเมตร
บ่
ฮอดตลาด
แปดร้อยเมตรไป ขึ้นรถซาเล้งอ่ะจ้ะ ขึ้นรถซาเล้งลงไปแบบนี้ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วจ้าฮอดแล้ว โอ้ยมันกว้างมันใหญ่กว่าเก่าตัวนี้ เออมันลึกกว่าเดิมเนาะ เมื่อก่อนมันไม่ได้ลึกขนาดนี้ เออ ว้าว ดีมาก มาส่งหอสุดตลาดเลย ไป
มันก็เดี๋ยวแต่กูมาบางคนก็มาสีเขียวบางคนก็มาสี
เบียร์เหล้าจ้ะ
ตัวเบียร์เหล้ามันบ่ไหลหกฟองร้อยห้าสิบได้แต่ตัวสีแบบนี้หกฟองร้อย
เอาอยู่บ่เอาแบบใด
แบบใดเด้อเขาว่ามันแซ่บ
เอา
สีทองนี่แซ่บ
เออสีทอง
เอาแบบ
ร้อยหนึ่ง
ซื้อเบียร์เหล้าจ้ะลองมา จ้ะสมุนไพร พวกนี้สมุนไพร สมุนไพรไหม ขึ้นไปเมืองข้างบน อันนี้คือหมากหยังบ่รู้จ้ะ หมากหยังอันนี้
หวานขันหมากเศรษฐี
โอ้ ขันหมากเศรษฐีเพิ่นว่าจ้ะ <laughs> เธอไม่มีอะไรตรงนี้ เออ นี่มันมีหม้องลงอยู่ นี่ออกมาทางนี้ บ่มีอิหยัง แต่หมาก ฮะ เนาะ กกจ้ะ
ข้าวเหมานะครับเด้อข้าวเหมาตำ
โอ้ ข้าวเหมากระเทียม กล้วยปิ้ง ลูกเพิงจ้ะ เพิงสดๆอืม เพิงย่าง
โทรศัพท์ละโทรศัพท์ตั้งโต๊ะบ่
หอยเดือจ้ะ
โทรธรรมดา
ถ่ายรูป
โทรศัพท์เรา
ของขาย
เจ็บคอ
อันใด
แต่เคยเห็นไอ้รองมันซื้อ
เนาะ
มาตอนนั้นเป็นลูก
นางของ โคสิตำแอล เอาร้านใด
เนี่ยมาลองสูบ
มาลองสูบ
นี่สีแดง
ซื้อบุหรี่ลาวจ้ะ
ใช้ก็ลอย
บ่แม่นกล่อง
นี่สีเงิน
กล่องยาสูบบ่แม่นกล่องอันนั้นเนาะ บ้านเฮา
เมาเด้อ เออตัวเมา
เฮาเด้อ
อาเป้เต้น
เหล้านอกนะจ๊ะ เหล้าบ้านเพิ่น ของขายก็หลายจ้ะเสื้อผ้านะแพรมีทุกอย่างหอมกระเทียม เธอ จะถ่ายจนว่าเครื่องจักสานอิหยังหันบ่ได้
นี่ก็เยอะแยะ
เออ มีแต่ยาสูบมีแต่เหล้าจ้ะเบียร์บ้านเพิ่น เครื่องจักสาน ถ่ายบางหันบักหลายหนึ่งบ่ได้ สินลาวเนาะจ้ะสวย สินประเทศลาวนี่ ผ้าพันคอ สิ้นลาว สิ้นไหม สิ้นไหม เสื้อไหม สวยแฮงจ้ะ งาม เสื้อผ้า